สวัสดีค่ะ Karat ชวนรีวิว อี พี สิบแปด วันนี้ เราจะมาแนะนำซิงค์ล้างจานรุ่น เค เค ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เอช หกสาม และ เค เค ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง เอช หกสาม ซิงค์ล้างจานจาก KaratFaucet สองแบบ สองสไตล์ ชนิดแบบ สองหลุม พร้อมที่พัก มีดีอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตัวแรกเป็นซิงค์ยอดฮิต รุ่น เค เค ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เอช หกสาม ซิงค์สองหลุมพร้อมที่พัก ผลิตจากสแตนเลส สามศูนย์สี่ ขนาดสินค้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน คูณ ห้าสิบ เซน คูณ สิบแปด เซน ความหนาในระดับมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร มาพร้อมท่อน้ำทิ้งและโฟมเส้นค่ะ ส่วนตัวที่สองเป็นซิงค์สองหลุมพร้อมที่พัก รุ่น เค เค ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง เอช หกสาม รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ดูโมเดิร์น เรียบหรู ดูสะอาดตา มาพร้อมกับวัสดุที่ทำจากสแตนเลส สามศูนย์สี่ ความหนาถึง หนึ่ง มิลลิเมตร แข็งแรง ทนทาน งานจะหนักแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ขนาดสินค้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร คูณ ห้าสิบ เซนติเมตร คูณ ยี่สิบ เซนติเมตร มาพร้อมกับท่อน้ำทิ้ง โฟมเส้นและคลิปล็อกค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับ Karat รีวิววันนี้ ใครอยากดูสินค้าใหม่ๆ ใครอยากได้สินค้าเจ๋งๆ หรือจะให้แนะนำสินค้าตัวไหนเพิ่มเติม ก็สามารถแนะนำเข้ามากันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ